ฝ่ายปกครองของอำเภอบางกล่ำค่ะก็ได้จู่โจมค้นแหล่งยาเสพติดรายใหญ่ค่ะประจำหมู่บ้านของอำเภอบางกล่ำได้ถึงหกคนด้วยกัน เหตุการณ์ดังกล่าวนี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของวันนี้เองโดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาพร้อมกำลังสมาชิกอสกองร้อยอส อำเภอบางกล่ำที่สิบเอ็ดนำโดยนายธรรมศักดิ์ดำรงค่ะปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง ได้นำเจ้าหน้าที่นะคะจู่โจมเข้าค้นบ้านเลขที่สิบแปดหมู่สิบสองตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาภายในขนำที่ต่อเติมออกไปหลังบ้านค่ะหลังจากที่รับรายงานนะคะมีการมั่วสุมเสพยาเสพติดและจำหน่ายไอซ์รายใหญ่ของหมู่บ้าน โดยเจ้าหน้าที่ก็ได้พบกลุ่มชายฉกรรจ์จำนวนห้าคนและหญิงอีกหนึ่งคนที่ทั้งหมดนะคะเป็นสามีภรรยากันค่ะ กำลังนั่งล้อมวงเสพไอซ์ควันขโมงอยู่ในบ้านและในขนำหลังบ้านจึงรวบตัวเอาไว้ได้ทั้งหมดเนื่องจากเจ้าหน้าที่ได้เข้าปิดล้อมทั้งด้านหน้าบ้านและหลังบ้านค่ะจึงไม่สามารถหนีไปไหนได้ จากการตรวจค้นยึดไอซ์ที่บรรจุอยู่ในถุงนะคะพร้อมขายที่ซ่อนไว้ในซองบุหรี่รวมทั้งที่กำลังเสพรวมกว่าสิบกรัมและอุปกรณ์การเสพด้วยกัน จากการสอบสวนทราบว่าเป็นไอซ์ของนายสมเดชและนางสาวพิรดาสองสามีภรรยาซึ่งเป็นเอเย่นค้าไอซ์รายใหญ่ประจำหมู่บ้านจากการสอบถามสามีภรรยาคู่นี้นะคะอยู่ในสภาพจนตรอกต่างซัดกันไปซัดกันมาโดยอ้างนะคะว่าสามีนะคะก็อ้างว่าเป็นของภรรยาเพราะเป็นคนไปเอามาส่วนภรรยาก็อ้างกลับอีกค่ะว่าเป็นของสามีสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็จับกุมทั้งคู่พร้อมเพื่อนอีกสี่คนแจ้งข้อหาดำเนินคดีทั้งข้อหายาเสพติดจำหน่ายยาเสพติดและมั่วสุมฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินโดยเฉพาะนายสมเดชนั้นจากการตรวจสอบประวัติก็พบว่าเคยถูกจับกุมและต้องโทษในคดียาเสพติดมาแล้วสามครั้งล่าสุดเพิ่งถูก จับเมื่อเดือนที่แล้วเองค่ะและได้รับการประกันตัวออกมาแต่ก็ยังคงหันมาค้ายาเสพติดไม่เลิกโดยมีภรรยาร่วมด้วย